สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวครับเป็นตัวปั๊มลมแบบ 2 สูบนะครับมอเตอร์ 2 สูบนะครับวันนี้มี 2 รุ่นนะครับ รุ่นจอดิจิตอลกับรุ่นแบบจอเข็มนะครับ แต่ละรุ่นก็จะมีแบบที่เสียบที่จุดบุหรี่ได้ด้วยนะครับผมและเราจะแถมนะครับเป็นตัวเสียบแบบนี้นะครับ ไปคีบแบตได้เลยทั้ง 2 รุ่นนะครับ สามารถเสียบที่จุดบุหรี่และคีบแบตได้เลยนะครับผมตัวนี้แต่ละรุ่นก็จะมีสายต่อแบบนี้นะครับ ต่อเพิ่มตรงหัวจุกต่อใช้งานได้เลย เรามาดูการใช้งานกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองแบบตัวจอดิจิตอลให้ดูนะครับ เราสามารถเสียบกับที่จุดบุหรี่ได้หรือคีบแบตก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่จุดบุหรี่ให้ก่อนนะครับ ก่อนใช้งานก็คือต้องเสียบ แบตเตอรี่เข้าก่อนนะครับ นี่นะครับเราลากสายมาเสียบกับที่จุดบุหรี่ที่อยู่ในรถเราเลยนะครับ เสียบได้เลย อันนี้นะครับเสียบให้แน่นนะครับผมเมื่อเราเสียบกับที่จุดบุหรี่เสร็จแล้วนะครับ ผมตัวนี้นะเป็นจอดิจิตอลออกมาเลย นะครับ จากนั้นเราเสียบตรงหัวจุกนี้เข้าไปเลย ว่าเราต้อง เสียบ ประมาณไหนนะครับ คือตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะ แล้วตัวนี้มันจะแสดงสถานะคือตอนนี้ลมยางเรามีประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ลมยางมีประมาณ 26 ปอนด์ PSI อ่ะรูปตัวนี้นะครับ เราต้องการสูบประมาณ 35 ปอนด์ แบบนี้บวกลบก็ได้ครับ ปรับเพิ่มลดตามที่เราต้องการเลย อันนี้เราเอามาที่ 35 นะ ถ้าเราตั้งไว้แล้ว ต่อไป เราต้องการสูบให้ถึงที่ 35 นะครับ เราเปิดสวิตช์ด้านข้างเลย นี่นะครับ เป็นมอเตอร์แบบ 2 สูบนะลูกค้า มอเตอร์ 2 สูบคือสูบเร็วสูบไว นะครับ สูบได้ทั้งรถกระบะและรถเก๋งได้เลยสบายเลย สูบเร็วด้วยนะ เนี่ยมันจะขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้านะจะมีไฟฉายให้ด้วย ตอนกลางคืนเวลามองไม่เห็นนะครับ ถือว่าใช้ดีอยู่นะ รุ่นนี้ครับรุ่นจอดิจิตอลนะ ถ้า มันเติมลมไปถึงระดับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ 35 ถ้าถึงระดับที่ 35 มันจะตัดอัตโนมัติเลยนะครับ ลูกค้า นะครับไปดูนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วที่ 32 ครับ ต่อไปนะครับมันจะถ้ามันถึงที่ 35 มันจะตัดนะ นี่นะครับเมื่อถึงระดับที่เราตั้งไว้ที่ 35 ตอนแรกนะ มันจะตัดอัตโนมัติทันทีนี่คือข้อดีของเจ้าตัว เติมลมตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแบบจอเข็มนะหรือเราจะทำให้ดูจอเข็มสามารถเสียบกับที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับ และเสียบกับ คีบกับแบตเตอรี่ก็ได้ เดี๋ยวตัวนี้เราจะลองที่คีบแบตเตอรี่นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะ ตัวนี้เราแถมให้เลย แบบนี้นะครับ เสียบเสร็จแล้วเราก็ดึงสายมาเลย สายก็เรามาคีบกับแบตเตอรี่ได้เลย บวกลบนะครับ คีบบวกลบตามสีได้เลยนะครับ แดงบวกดำลบแบบนี้เลยนะครับ พอคีบเสร็จแล้วเราก็มานี้เลย นะครับคีบแบตเตอรี่เสร็จแล้วเราก็ มาเสียบแบบนี้เลยนะครับ จุกแบบนี้เลย หรือสามารถต่อได้นะครับ ผมต่อได้ นะครับ การต่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ต่อได้เหมือนกัน เสียบเข้าไปเลยแล้วก็แบบนี้นะครับผม แล้วก็หมุนได้เลย แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะวัดระดับให้ก่อน ก่อนที่เราจะสูบ มันจะบอกระดับลมยางก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30นะเราจะสูบที่ 35 ดู นะครับ เราจะสูบที่ 35 ตัวนี้เป็นมอเตอร์ 2 สูบเหมือนกัน สูบเร็ว สูบแรง สูบไว กดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับ นี่มีไฟฉายด้วยด้านหน้านะครับ จอเข็มนะครับ ถ้ามันจะไม่ตัดให้เรานะ ถ้าไปถึงระดับที่เราต้องการ เราต้องกดปิดสวิตช์ได้เลย นะครับ นี่คือจอเข็ม เราจะสูบที่ 35นะครับ ถึงแล้วนะครับ อันนี้สูบไวอยู่นะครับ จอเข็มนะครับ เป็นมอเตอร์2สูบ เมื่อถึงระดับที่เราต้องการเรากดปิดสวิตช์ได้เลยนะครับลูกค้า นี่ นะครับ ปิดสวิตช์ได้เลย